นายกรัฐมนตรีเรียกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเข้าหารือที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล คาดเป็นการหารือเพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับศึกซักฟอกรัฐบาลค่ะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยภายหลังหารือกับนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการคุยกันในส่วนของรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
คุยกัน ใน รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้คุยกันมานานก็คงน่าคุยกัน
ส่วนเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นก็มีการพูดคุยกันว่าฝ่ายค้านน่าจะมีประเด็นอะไรบ้าง
ก็มีพูดนิดหน่อยนะครับว่า
โดยนายกรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีทุกคนไปเตรียมข้อมูล
ค้าน จะมีประเด็นอะไรมาบ้างนะครับก็
และในส่วนของกระทรวงคมนาคม
ให้รัฐมนตรีทุกคนก็ไปเตรียมข้อมูล
ก็มีการเตรียมความพร้อมและรวบรวมข้อมูลโครงการต่างๆที่ทำไปแล้ว
ในส่วนคมนาคมนี่มีการเก็งไหมครับว่าจะว่าจะชี้
ก็มีพูดนิดหน่อยนะครับว่า ทาง ฝ่ายค้านจะมีประเด็นอะไรมาบ้างนะครับก็ให้รัฐมนตรีทุกคนก็ไปเตรียมข้อมูลนะครับ
แล้ว ในส่วนคมนาคมนี่มีการเก็งไหมครับว่าจะว่าจะชี้แจงเรื่องอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
คือ
หรือโดนเรื่องอะไร
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ให้รวบรวมว่าที่กระทรวงคมนาคมที่ทำไปแล้วมันมีประเด็นอะไรที่อาจจะถูกยกขึ้นมานะครับ